ในน้ำมาอุ่นแต่ว่าข้างบนก็คือหนาวมาก ฝนจะมาแล้ว นี่คุณแม่มาออกกำลังกายในน้ำ <laughs> หรือเปล่า คุณแม่ฟรีสไตล์ให้ชมหน่อยค่ะคุณแม่ว่ายน้ำไม่เป็น ได้แค่เดิน เดินในน้ำเบาๆ ขอบคุณครับ ถ่ายใกล้ๆแล้วกันเนาะกลัวมันปิดกันนะคะ แสนดีมีความสามารถก็คือสามารถโกงตัวในน้ำได้ <laughs> คลอดวันไหนยังไม่รู้เลยค่ะ ยังไม่รู้เลยว่าจะคลอดธรรมชาติหรือว่าคลอดแบบผ่านะเนี่ยเพราะว่าน้องยังไม่ กลับตัวเลย ยังไม่กลับหัว
กลับตัวกลับใจ
<laughs> น้องยังไม่กลับหัวเลย ยัง
วันนี้ไอ้พี่คนนี้มาส่งแก๊สในหมู่บ้านแล้วก็ หลายรอบแล้ว
ใคร
พี่คนที่มาส่งแก๊ส
แก๊สอ๋อ
ส่งให้บ้านเราแล้วก็เมื่อกี้เห็น
แก๊สหมดพร้อมกัน กลับหัวเออใช่กลับตัวกลับหัวเหรอ <laughs> เอาตัวไปด้วยดิ <laughs> น้องตอนนี้น้องนอนอยู่ท่าขวางนะคะก็เลยแบบว่า รอลุ้นอีก1 อาทิตย์คุณหมอบอกว่าถ้าเกิดสมมติว่ายังไม่กลับหัว ตัวยังขวางอยู่ก็คือให้เลือกวันจิ้มวันไปผ่าได้เลย ใกล้ละค่ะน่าจะไม่ถึงสิ้นเดือนหรอก ตอนแรกหมอบอกไว้ว่า29-30 กันยาใช่ไหมถ้าเกิดไม่มีอะไรแบบผิดพลาดแต่ว่าตอนนี้น้องคือแบบนอนขวาง ใช่คุณหมอให้เวลา1 อาทิตย์ค่ะ ให้เวลาแสนดีเผื่อแบบว่าแสนดีจะฮึบกลับหัว แต่ถ้าเกิดไม่กลับหัวก็ไม่เป็นไรก็คือผ่า วันที่9 เดือน 9เหรอ <laughs> ไม่สิวันที่9 เดือน 9เพิ่งจะไอ้นี่เองเพิ่งจะไปหาหมออัลตราซาวด์ ขอบคุณครับคุณออน โรงพยาบาล <laughs> จ้า <laughs> โอ้ย <laughs> นี่คุกเข่าเหรอคุกเข่าแบบลอยมา
อืม
ท่ายาก
<laughs>
<laughs> พี่อยู่สุพรรณค่ะอ๋อสวัสดีครับผม ใช่ตอนนี้บวมแหละใกล้แหละใกล้สุดๆไปเลย มาดูคุณพ่อเล่นน้ำ <laughs> พ่อเล่นน้ำเหมือนเล่นสระเด็กอะ <laughs> ตอนนี้ฝนจะตก แม่แก้มออกมากเลยอะทุกคนดูสิ สุดๆไปเลย สุดๆไปเลยเพราะว่าใกล้แล้วเท้าก็บวม ขาบวมมากขานี่เป็นท่อนซุงเลย
อืม
<laughs> น่ารักไม่รู้ แต่ที่รู้รู้รักเธออยู่นะ <laughs> อยู่สุพรรณไหมคะไม่ได้อยู่สุพรรณค่ะตอนนี้คือ standby รอ standby รอแสนดี เพราะว่าเดี๋ยวคุณหมอนัดอีกทีก็9วันที่9แล้วก็ ไปอัลตราซาวด์อีกทีหนึ่งถ้าแสนดีเขาไม่กลับหัว ก็ผ่านะคะผ่าวันอื่นจิ้มวันอื่น สวัสดีครับน่ารักขอบคุณค่ะทำอะไรอ่ะ
หยิบน้
เดินเอิร์ธเล่น
ำรดน้ำ
เธอดูดิ
เออ
กี่เดือนแล้วตอนนี้9แล้วค่ะเนี่ยแหละเดือนนี้ละคลอด ก็รอลุ้นกันนะพี่ๆช่วยเป็นกำลังใจให้แสนดีด้วยนะคะ พี่ๆเป็นกำลังใจให้แสนดีในการกลับหัวด้วยนะ เพราะว่าแม่อยาก คลอดธรรมชาติ <laughs> แม่อยากคลอดธรรมชาติ สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับคุณสมยศ ไม่ตกแล้วมั้งสภาพนี้
กลับบ้านกี่โมง
ฮะ
กลับบ้านกี่โมง
ก็เดี๋ยวเล่นอีกรอบหนึ่งแล้วค่อยกลับก็ได้ เดี๋ยวนี่ ทำอะไร
ทำแบบที่หมอเขาดัดกระดูก
ขอให้ปวดท้องคืนนี้เลยอุ้ย
อ้าว
อ้าว
นี่มันแช่งกันเลย
<laughs> ไม่ใช่ อย่าพึ่งสิ
ยัง
ยังไม่รีบยังไม่รีบ
ไม่ถึงเวลาเอา
<laughs> อุ้ย
ปากลอย
โป๊ะเลยอ่ะพ่อ <laughs> ให้ครบก่อนให้ครบกำหนดไอ้นี่ก่อนตอนนี้เพิ่งจะ36ยังไม่รีบค่ะเขาบอกว่าน้องยิ่งอยู่นานยิ่งดี
เตะขาดิเตะขา เตะขาเอาเซลลูไลท์ออกดิเตะขา
สวัสดีครับเอาเซลลูไลท์ออกอ่ะโห
เตะขา
ต้องเตะกี่หมื่น
3 เดือน
3 เดือน
24 ชั่วโมง
พี่คิดให้กำลังใจค่ะขอบคุณค่ะผู้หญิงค่ะผู้หญิงกำหนดคลอดวันไหนที่จริงกำหนดคลอดคือวันที่ 29-30 แต่ว่า ตอนนี้ น่าจะเร็วขึ้นอ่ะ
ปั่นจักรยานในน้ำ
ได้ผลนะคะ หนูก็คลอดเอง ได้ผลยังไงอะทำยังไงอะ
ทำอะไรบ้างอะไหน
ทำอะไรเหรอ
เหลาสิ
นั่งท่าผีเสื้อช่วยยืดกล้ามเนื้อเชิงกรานค่ะน้องไม่
ท่าผีเสื้ออ๋อ
อ๋อ คุ
ก็แบกขาดิผีเสื้อ
ณอาชิ คุณอาชิ ตอนแรกน้องไม่กลับหัวเหรอคะ หรือว่าไง น้องไม่กลับหัว ภาวนาอยู่ ภาวนาอยู่ให้กลับหัวอยากคลอดธรรมชาติ <laughs> คลอดเดือนเดียวกันด้วยยังไม่กลับหัวเหมือนกันเลย
ตอนนี้เหรอ
<laughs> ใช่
คุณเขาเมื่อกี้เหรอ
ไม่คุณจูน
อ๋อ
ทำไมชื่อน้องแสนดี ทำไมหรอ คุณพ่อ
เอาว่าความหมายดี
เข้าใหม่ดี จบ <laughs> น่ารัก
ความหมายดีแล้วก็
จำง่ายค่ะ
จำง่ายชื่อภาษาอังกฤษก็แซนดี้
เขียนง่าย อืม
ง่ายดี ชื่อจริงก็แสนดีชื่อเล่นก็แสนดี
<laughs> เออ
ภาษาอังกฤษก็แซนดี้
ชื่อ จริงชื่อเล่นชื่อเดียวกันเลย คุณจูนสู้ๆนะภาวนาให้น้องกลับหัวพร้อมๆกัน <laughs> ไม่รู้เลยค่ะ ถ้าก็มีวี่แววว่าจะผ่านะ แต่ว่า ก็ลุ้นอยู่ คุณหมอให้เวลา1 อาทิตย์ คุณหมอให้เวลายันวันที่9อ่ะ ถ้าเกิดวันที่9ไปอัลตราซาวด์อีก แล้วก็ยังไม่กลับหัวก็คือ
คือถ้าไม่กลับหัวก็ยากแล้วที่เขาจะกลับหัว
ไม่เออใช่เพราะว่าอายุครรภ์มันก็36 37แล้วเนาะ
แล้วมันก็จะ
พื้นที่เขาน้อยในการกลับตัวแล้วไง
มีภาวะเสี่ยงด้วย
เสี่ยงอ๋อถ้าเกิดสมมุติว่าน้ำคร่ำแตกตอนที่
ตอนที่เขาขวางอะ
เออเขาขวางอ่ะ มันจะอันตราย
พวกสายสะดือหรืออะไรเงี้ยมันจะออกมาก่อน
ใช
แล้วห่มอบอกว่ามันอันตราย
อืม ก็เลยต้องผ่า ถ้าเกิดสมมุติว่าน้ำคร่ำแตก
แต่ว่าน้ำคร่ำแตกตอนที่แสนดีเขาไม่ได้กลับหัวนะ
ต้องฉุกเฉินเนาะ อืม
เพราะยังไงก็ฉุกเฉินตอนที่เขานอนขวางอยู่อะนะหมอบอกว่าระหว่างมาโรงพยาบาลอะอย่านั่งนะให้นอนมา
อืม อืม ให้นอน ให้นอนราบ
เออ
ใช่ ไม่ให้นั่ง ใช่ แสดงว่ายากแล้วแหละ คือเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ก็ถ้าเกิด36 วีคพื้นที่ในท้องมันก็แน่นใช่ไหมพื้นที่ใน น้ำคร่ำอะไรเงี้ยมันแน่นไปหมดแล้วอ่ะ การที่เขากลับตัวก็คือแบบค่อนข้างยาก แต่ถ้าแสนดีแบบสปิริตร้อนแรง แรงกล้าก็สามารถกลับได้ ใช่ ไม่เป็นไรค่ะผ่าได้ ยังไงก็ได้ เดี๋ยวเราก็จิ้มวัน <laughs> อยากเห็นน้องดิ้นโหยากเลยค่ะ เพราะว่าปกติแค่คุณพ่อแบบจับเขาก็นิ่งเลย เป็นเหมือนกันไหมอะแม่แม่ เวลาแบบอยู่กับเราคือเขาดิ้นเก่งมาก แต่พอพ่อจับท้องเท่านั้นแหละ พอมาเล่นด้วยอะก็คือ นิ่งเลย ทานข้าวยังเลย คุณมิ้นกินอะไรดีเนาะ แต่เมื่อตอนกลางวันกินพิซซ่าไป แบบ หนำใจมาก
อ๋อ
<laughs> คลอดเดือนไหนคลอดเดือนนี้ล่ะค่ะ คลอดเดือนนี้เลย ใช่พอมาพูดด้วยปุ๊บหยุดดิ้นเลยนั่นเป็นเหมือนกันใช่ไหมคะ ที่บ้านก็นิ่งแสดงว่าเป็นทุกบ้านที่รัก
อืม
หรือว่าเขาจะแบบว่าได้ยินเสียงพ่อแล้วเขาก็นิ่งฟังเงี้ยเหรอ <laughs> ขอบคุณค่ะคุณจ๊ะเอ๋คุณจ๊ะเอ๋
ข้อเดี๋ยวเราก็ไปกันแล้วล่ะเพราะว่าเดี๋ยวยุงก็มาแล้วนะ
เหรอ เป็นคุณแม่ที่สวยอู้ขอบคุณมากเลยขอบคุณครับ มาลุ้นกันนะแม่ๆนะว่าแสนดี จะสู้แบบเก่งแบบกับหัวภายในอาทิตย์หนึ่งได้หรือเปล่านะคะ แต่ถ้าไม่ได้เดี๋ยวเราก็มาจิ้มวันกันว่าเราจะไปผ่ากันวันไหน ใกล้แล้ว ฮู้ <laughs> ใช่น้องยังไม่กลับหัวค่ะ เมื่อกี้โกง
เขาช่วย
ช่วยอะไรช่วยกลับหัวไม่เอา
ดัน
<laughs> เดี๋ยวเล็ด9 เดือน 9เหรอเป็นลาซาด้าเหรอ <laughs> อยู่ขอบคุณค่ะไปดีกว่าเดี๋ยวยุงจะมาแล้ว เดี๋ยวจะไปกันดีกว่า ทำอะไรคุณพ่อ
ไปผูก
<laughs> ป่า ลุ้นลุ้นใช่อยากคลอดธรรมชาติแหละ คือตั้งแต่แรกคือเปาแบบตั้งใจว่าจะคลอดธรรมชาติแต่ว่าในเมื่อเขานอนขวางสักขนาดนี้เราก็ผ่าก็ได้ <laughs> โอเคค่ะไปแล้วนะทุกคน ตอนนี้แม่อุ้ยทำไมแดงเปื่อยไปหมดละ บ๊ายบาย
มือเป็นคน